สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักกันทุกคน วันนี้วันที่ 21 กันยายน 2564 ก็มาเจอกับผมอีกคลิปนะครับกับแอดจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ทางช่องดูดีๆมีเฮ Channel นะครับผม ก็ขอฝากไว้อีกช่องหนึ่งนะครับผม ขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมมีข้อมูล 3 ตัวบนเน้นโต๊ดนะครับ 3 ตัวบนเน้นโต๊ดใครจะไปจัดหลักอะไรก็แล้วแต่นะครับผม อันนี้ก็ไปจัดหลักเอาเองนะครับผม ก็ขอโทษเพื่อนๆพี่ๆน้องๆงวดที่แล้วผมจับตัวเลขไม่ครบนะครับ จับตัวเลขไม่ครบ งวดที่แล้วชนแล้วไม่หนีจะมี 249 นะครับ 249 ปรากฏว่าชุดเต็มมี 9 แต่ไม่มี 395 นะครับ ชุดเต็มที่ผมลงให้ไม่มี 395 นั่นก็คือผมจับให้ไม่ครบนะครับผม งวดนี้ขอแก้มือครับ แก้ตัวใหม่ครับ จับครบแน่นอนครับผม ก่อนที่เราจะไปดูหลักการวิธีคิดคำนวณของ 3 ตัวบนสูตรนี้นะครับ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม คลิปวิดีโอนี้ขอเป็นสื่อกลางในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิดก่อนนำข้อมูลไปใช้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้เยอะๆนะครับผม สูตรก็คือสูตรนะครับ เป็นการคำนวณย้อนหลังเป็นการคาดเดาในความที่จะเป็นไปได้เท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในวันที่ 1 ตุลาคม 2564 สูตรทุกๆ สูตรที่ผมจะนำเสนอเพื่อนๆในวันนี้ ก็ไม่ทราบได้นะครับว่า สูตรจะเดินต่อได้อีกหรือไม่ ไม่มีใครทราบได้จริงๆนะครับว่าหวยจะออกอะไร สูตรเข้าได้ก็มีสิทธิ์หลุดได้นะครับผม ไปกันครับ เรามาดูหลักการวิธีคิดสูตรหาเลข 3 ตัวบนนะครับ เพื่อจะไปซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับผม ไม่แน่นะครับ เพื่อนๆได้ดูสูตรนี้อาจจะถูกรางวัลที่ 1 ก็เป็นไปได้นะครับผมไม่มีอะไรแน่นอนนะครับผม นี่เลยครับ อ่านตามนี้เลยนะครับผมหลักหน่วยบนนะครับ step แรกนะครับ ตามสูตรนะครับที่ผมคิดขึ้นมานะครับ step แรกหลักหน่วยบนนะครับผมบวกตัวเองนะครับ หลักหน่วยบนบวกตัวเองนะครับผมเห็นไหมครับงวดที่ผ่านมาจะ3ตัวบนจะ475นะครับ475 5บวกตัวเองเราก็จะได้0แบบนี้นะครับ5บวก5ก็จะได้0แบบนี้นะครับ อันนี้ขอยกตัวอย่างของงวดที่แล้วนะครับ งวดนี้หลักหน่วยก็ยังเป็น5เหมือนเดิมมันก็จะได้ตัวเดิมนะครับผม 5 บวก 5 ได้ 0 ก็นับไปเลยครับ 1 2 3 5นับวนตามลูกศรเลยนะครับ 1 2 3 4 นับขึ้นเลยครับ 5 6 7 8 9 นะครับผม 9 แล้วก็ขีดเส้นไว้นะครับ อันนี้ข้างบนนี้ส่วนมากจะไม่มานะครับ จะไม่มาบนนะครับ ส่วนมากนะครับ แต่ก็มีมาเหมือนกันนะครับ เป็นบางงวดนะครับผม ที่เราจะเน้นหนักๆก็คือนี่เลยครับ7ตัวนี้นะครับ จับวินกันนะครับ จับวินกันเราก็จะได้3ตัวบนนะครับ อย่างงวดที่ผ่านมามี9นะครับ ชนแล้วไม่หนีผมจะมี2 9 4นะครับ ถ้าจับตามเลขเด่นก็จะมี9มี3มี4มี2นะครับงวดที่ผ่านมามี2 4 9นะครับชนแล้วไม่หนี ผมมี9นะครับ มี9ก็จะได้9 5 3นะครับแต่ชุดเต็มผมจับไม่ครบนะครับไม่ครบเพื่อนๆก็เลย ชวดกันในชุดเต็มนะครับส่วนชุดที่ตัดให้ไม่ต้องไปพูดถึงนะครับ เพราะว่ามันไม่มีมันก็เลยไม่ถูกอยู่แล้วนะครับผมจับให้ไม่ครบครับผม สำหรับอันนี้พูดถึงชุดเต็มนะครับผมจับเลขให้ไม่ครบครับมันมี9 5 3นะครับในนี้ งวดนี้ก็จะได้ตัวเดิมนะครับให้จับในนี้นะครับผมจับในนี้จับวนไปวนมานะครับผม จับวนไปวนมาก็ จะได้3ตัวบนอยู่ในนี้นะครับผม ส่วน0 7 6นี้นะครับ อันนี้หางนี้ตัดไปเลยครับตัดไปเลยเป็นคู่เป็นดับ3ตัวบน1หางเลยนะครับ3ตัวนี้ถ้าจะมาได้ตัวเดียวหรือ2ตัวนะครับแต่จะไม่มาจะมาไม่ครบ3ตัวนะครับ ถ้า0มา6กับ7จะไม่มาถ้า7มา0กับ6จะไม่มาประมาณนี้นะครับผม แล้วเรารู้ได้ยังไงว่ามันจะไม่มาเราก็ทำตัวกันไว้เลยครับทำตัวกันนะครับผม0 7 0 6 7 6เราทำแบบนี้เลยครับทำแบบนี้เลยครับทำให้ได้7คู่นะครับเพราะว่าที่เหลือนี่มันมี7ตัวนะครับผม1 2 3 4 5 6 7ครับผม อันนี้ผมทำให้เป็นตัวอย่างนะครับชุดนี้เป็นชุดกันนะครับผม0 7 0 6 7 6นะครับ0 7 0 6 7 6เราก็ใส่ตามนี้เลยครับ ใส่1 2 3 4 5วนไปจนครบนะครับวนไปจนครบ7ตัวนะครับแล้วก็มาใส่1 2 3 4 5 6ให้มันครบนะครับผมตามนี้ครับอันนี้เป็นชุดกันนะครับผม อันนี้เพื่อนๆก็น่าจะจับบินกันเป็นนะครับผมเนี่ย7ตัวนี้นะครับ3ตัวบนนี้จะได้3ตัวบนแน่นอนครับ อันนี้เป็นชุดกันนะครับผม งวดนี้ ชนแล้วไม่หนีได้อะไรครับนี่เลยครับได้นี่เลยครับ035นะครับ035ถ้า035ไม่หนีไปลงล่างนะครับเราจะรวยบนแน่นอนนะครับอันนี้ผมจับให้นะครับ นี่ครับผมถ้าจับศูนย์ก็จะได้ประมาณนี้นะครับจับศูนย์ เพื่อนๆเห็นกันไหมครับผม ผมจะให้แคปหน้าจอนะครับ ถ้าเด่นศูนย์ก็จะมีประมาณนี้ครับผม อันนี้ผมจับแค่ เด่นนะครับส่วนที่ไม่ติด035ผมทิ้งไปนะครับผมทิ้งไปเพื่อนๆจะ เอาไปเล่นไปอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับผมสำหรับผมผมจะจับแค่ ที่มีติด035นะครับผม3ก็จะประมาณนี้นะครับเด่น3ก็ประมาณนี้นะครับผม ใครมีเลขดับเลขอะไรก็ไปสอยออกนะครับไปสอยออกกันครับใครมีเลขดับแต้มอะไรก็ไปสอยออกกันเองนะครับมันก็จะเหลือน้อยหางนะครับ คิดว่าน่าจะ ถูกรางวัลกันแน่นอนนะครับอันนี้ก็จะเป็นเด่น5นะครับเด่น5เด่น5อันนี้จะเหลือน้อยหน่อยนะครับเพราะว่า5ก็มีติดพวกนี้เหมือนกันนะครับมีติดอยู่มันก็เลยทำให้เด่น5เหลือน้อยนะครับ เห็นไหมครับมี5มีอะไรติดอยู่นะครับ แต่อันนี้จะ เน้น0นะครับ0อันนี้ผมจะเรียงตัวเลขจากน้อยไปหามากนะครับเพื่อง่ายต่อการ จับเลขนะครับผมอันนี้เน้นเป็นชุดโต๊ดนะครับชุดโต๊ด เพื่อนเพื่อนจะไปปักหลักกันเองอะไรก็ได้นะครับผม อย่างเพื่อนคิดว่าศูนย์น่าจะอยู่หลักหน่วยก็ย้ายมาไว้หลักหน่วยซะอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมจับแค่มีเลขเด่นที่ผมมีอยู่นะครับ จริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะครับถ้าจะเอามาหมดมันเยอะกว่านี้นะครับผม อันนี้แค่ จับเด่นให้เท่านั้นนะครับมันก็ยังเยอะแล้วนะครับ อันนี้เด่น3นะครับผมเด่น3เด่น3ก็จะมี1 3 1 1 3 7 2 3 4อะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆแคปหน้าจอไว้นะครับแล้วก็เอาไปสอยไปตัดกันเองนะครับผม อาจารย์ตัดให้มันเหลืออีกสัก2เด่น2ตัวได้ไหม ถ้าตัดอย่างนั้นก็ให้ตัด5เลยนะครับตัด5ออกไปเลยนะครับที่ติด5ตัดออกไปเลยนะครับผม ถ้าเชื่อสูตรดับผมนะครับถ้าเชื่อสูตรดับผม แล้วอีก ดับแต้ม3ตัวบนที่เดินดี80งวดขึ้นนะครับก็คือ6นะครับ6นะครับ อย่างเช่น อันไหนละ6นี่ครับอย่างเงี้ย แต้ม6นะครับ3บวก3ได้0 0บวก6ได้6แบบนี้นะครับตัดทิ้งได้เลยนะครับ อันนี้แต้มดับ3ตัวบนผม6นะครับที่เดินดีที่สุดนะครับ6อย่างหางนี้เพื่อนๆก็ตัดทิ้ง ประมาณนี้นะครับ ไล่ดูได้นะครับ หางไหนที่มันติดแต้ม6ก็ตัดทิ้งตัดทิ้งไปครับมันก็จะเหลือน้อย ถ้าดับ3ตัวบนเลย110หน่วยก็5นะครับ5นะครับผม อันนี้ผมจะบอกสูตรดับนะครับดับ110หน่วยบนทำไมถึงได้5เอาแบบนี้เลยครับผมยังไม่เคยให้ใครนะครับสูตรนี้ เพื่อนๆดูนี้นะครับ แสนหมื่นพันนะครับแสนหมื่นพันบวกกันนะครับผมบวกกัน บวกได้เท่าไหร่ก็บวก8คงที่นะครับเพื่อนๆลองไปทำคำนวณย้อนหลังดูนะครับผม0บวก7ได้7 7บวก0ก็จะได้7นะครับ7บวก8คงที่ก็จะได้5ครับผมเพราะฉะนั้นเด่น0 3 5ก็จะเหลืออยู่0กับ3นะครับผม เหลืออยู่0กับ3ก็เดินดีนะครับดับ110หน่วยบน งวดนี้ได้5นะครับผมก็เดินดีเหมือนกันนะครับเพื่อนๆลอง ไปคำนวณย้อนหลังดูกันได้นะครับผม อันนี้ผมจะยกตัวอย่างให้ดูสักงวดสองงวดก็ได้นะครับ เอางวดไหนดีงวดนี้นะครับ3บวก4ได้7 7บวก8ได้5 5บวก8คงที่5บวก8คงที่ก็จะได้3มีงวดนี้หลุดนะครับ7 5 5บวก8คงที่ได้3งวดนี้หลุดนะครับผม ได้0 0บวก2ได้2 2บวก5บวก8คงที่ได้0โอ้ สูตรเริ่มเดินตั้งแต่งวดไหนเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะครับ ได้6 6บวก8คงที่ ได้4ไม่มี4ได้8 8บวก8ได้6ไม่มี6ได้4 4บวก9ได้3 3บวก8ได้1โอ้มันไม่ได้นี่ เฮ้หรือบวก7นี่บวก7หรือเปล่า ผมจำสูตรไม่ได้ถ้าจำทำได้ไม่นาน ไม่ได้นานแล้วไม่ได้ทำครับลองบวก7เนาะ ได้7ได้5 5บวก7ได้2ไม่มี2ได้0 2บวก7ได้9ไม่มี9 8 8บวก2ได้0 0บวก7ได้7ไม่มี7บวก7เพื่อนๆบวก7ผมจำผิดครับ บวก7ฉะนั้น0 3 5ก็ยังเด่นอยู่นะครับ3บวก5ได้8 8 2 16 6บวก7ได้3โอเคบวก7นะครับเพิ่มบวก7ครับ ได้7 7 2 14ไม่มี4นะครับ ได้9 9บวก4ได้3 3บวก7ได้0 เกือบบอกเพื่อนๆผิดไปครับบวก7นะครับแสนหมื่นพันบวกได้เท่าไหร่ก็บวก7คงที่นะครับผม1บวก7ได้8โอเค5บวก1ได้6 6บวก7ได้3 6บวก4ได้0 8บวก7ได้5ไม่มี5นะครับผมตามนี้นะครับผม0 3 5ยังเด่นอยู่นะครับยังเด่นอยู่ผมจำแม่สูตรผิดครับผมจำแม่สูตรผิด0 3 5ยังเด่นอยู่นะครับ ก็ สูตรดับบนก็บวก7คงที่นะครับแสนหมื่นพันบวกกันได้เท่าไหร่ก็บวก7คงที่นะครับไม่ใช่8นะครับผม มันยังงงๆไม่ได้ทำนานครับผมส่วนมากจะทำเป็นคู่ดับมากกว่าดับ ขาดนะครับผม ก็ตามนี้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจับกันเป็นไหมครับผม ถ้าจับไม่เป็นก็เอาตามที่ผมจับให้นะครับส่วนที่ มันไม่เด่น มันไม่ติด0 3 5เพื่อนๆก็ คงไว้ได้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบครับผม อย่างนี้นะครับ1 8 2อย่างเงี้ย มันก็ยังมีโอกาสมาบนได้เหมือนกันนะครับ1 8 4อย่างนี้นะครับมันก็ยังมีโอกาสมาบนได้นะครับผม2 8 9อย่างนี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆทำ ขาดอะไร0 7 6อ๋อก็จะขาดอยู่1 2 3 4 5 8 9ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็จับ1 2 3 1 2 4 1 2 5 1 2 8 1 2 9ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ไล่ลงมาแบบนี้นะครับ2 3 4 2 3 5 2 3 8 2 3 9ประมาณนี้นะครับ ให้ทำแบบนี้นะครับแล้วก็3 4 5 3 4 8 3 4 9ประมาณนี้นะครับ แล้วก็4 5 8 4 5 9 5 8 9 1 8 9ประมาณนี้นะครับผมให้จับแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆทำไม่เป็นก็ลองทำแบบนี้นะครับก็จะได้ครบ วนไปวนมาอยู่อย่างนี้นะครับก็จะได้ครบนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ในวันที่1ตุลาคม2564ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ โชคดีกันนะครับผมถูกหวยรวยเบอร์กันนะครับผม อันนี้ตัวกันนะครับตัวกันผมบอกแล้วนะครับว่าทำแบบไหนก็แบบนี้นะครับ07 06 76ทำไว้เลยครับทำไว้ให้มันครบ7ตัวนะครับเพราะว่าที่เหลือนี่7ตัวเราก็มาวางแบบนี้นะครับ1 2 3 4 1 2 3 4 5 8 9อะไรประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลยครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับผม ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ